ใส่พรม 6D มาแล้วเรียบร้อย เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย bird's eye view ซ้ายขวามีให้เรียบร้อย MG MG5 มีเข้ามาแล้วค่ะ รถเก๋งทรงสปอร์ตนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไมล์เพียงแค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นคันนี้เลยค่ะได้เข้ามาชมปี 2021 ตัว X Sedan สีขาวเดิมๆ กระจังหน้า minor change มาพร้อมกับกล้อง 360 องศา เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วที่สำคัญมาพร้อมกับแม็กเดิมจากศูนย์ขอบ 17 ยางปีใหม่พร้อมใช้งาน bird's eye view ซ้ายขวามีให้เรียบร้อย ด้านท้ายค่อนข้างกว้างเลย body ตัวรถเขาค่อนข้างยาว บอกเลยว่าคันนี้ไปแบบสบายๆเลย มาค่ะได้พาไปดูออปชั่นภายในนะคะ ว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะตัวจอขนาดใหญ่นะไอ้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานสุดๆ ตัวซันรูฟมีให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติ ตัวเบาะเขาได้มาเป็นแบบเบาะ two-tone ด้วย สีดำตัดแดงเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ต multifunction ใส่พรม 6D พรมดักฝุ่นมาแล้วเรียบร้อย body ตัวรถค่อนข้างยาวขาไม่ติดหัวไม่ชนเบาะฟูๆเลยนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาชมรถได้เลยที่ดรีมคาร์ by กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย